สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชม สวัสดีสมาชิกชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ จะมารีวิว ผลงานเครื่องหยอดข้าวโพด DIY นะครับ วันนี้มาอยู่กับแปลงดีคาร์บ 6818 นะครับ แปลงนี้7ไร่2งานนะครับ ข้าวโพดอายุได้10 วันนะครับ อันนี้ มารับจ้างหยอดนะครับ ไม่ใช่แปลงของผมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแหละ น้ำแอ่งน้ำนะครับ ก็จะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ แปลงนี้ใช้ปุ๋ยรองพื้นเป็น สูตร 15 15 15 นะครับ สูตรเสมอตากระต่ายนะครับ แปลงนี้7ไร่ หมดพันธุ์ข้าวโพดไป29 กิโลนะครับ อันนี้เป็นร่องตัดของงานนะครับ ข้าวโพดแปลงนี้มีอายุ10 วันนะครับ สภาพการขึ้นก็ ผมเดินดูทั่วแปลงแล้วนะครับ ให้ 90% ขึ้นนะครับ แปลงนี้สวยครับผม แปลงนี้เป็นข้าวโพดรุ่น 2 นะครับ ลักษณะดินตรงนี้เป็นออกเป็นดินทรายนะครับ แล้วข้าวโพดโตได้ดีมาก สำหรับการมารีวิววันนี้ก็มีเพื่อนสมาชิกชาว YouTube นะ บอกว่า ช่วยรีวิวข้าวโพดหลังจากหยอดแล้วให้ดูหน่อย วันนี้มีโอกาสนะครับ ก็เลยมารีวิวให้ดู นะครับ ภาพอาจจะสั่นไปสักนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วย แล้วก็ใช้เป็นการซูมนะครับ เพื่อให้ เห็นทั้งแปลงนะครับ แปลงนี้เป็นดีคาร์บ 6818 นะครับ อายุ 10 วัน รองพื้นด้วยสูตรเสมอ 15 15 15 ตากระต่ายนะครับ เนื้อที่7ไร่2งาน7ไร่2งานนี่หมดปุ๋ยรองพื้นไป2ลูกนะครับ พันธุ์ข้าวโพดหมดไป29 กิโลนะครับ เป็นถุง10 โลนะครับของดีครับ ลักษณะการขึ้นก็ 90% ขึ้นนะครับ หลังหยอดได้2วันก็ ฝนตกตลอดเลยครับ แล้วทุกวันนี้ก็ยังตกทุกเย็นทุกเย็นทุกเย็นเลยนะครับ แต่ข้าวโพด รู้สึกว่าโดนน้ำแล้วไม่เหลืองนะครับ เหมือนเขาจะสู้น้ำดีนะครับ ตอนนี้ได้10 วันเดี๋ยว ผมจะตามดูเรื่อยๆนะครับเพราะว่า ผมก็สนใจข้าวโพดพันธุ์นี้อยู่เหมือนกัน อยากจะเอาไปลงที่แปลงนะครับ พอเรามารับจ้างหยอดเราก็เลย มีโอกาสได้เจอ กับข้าวโพดหลายๆพันธุ์นะครับ ก็ทำให้เราตัดสินใจ ได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าสภาพดินตรงนี้ เป็นทรายจ๋าเลยนะครับ ทรายซะเยอะนะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับภาพอาจจะสั่นไปบ้าง วันนี้ก็มารีวิวให้ดูนะครับ เป็นเครื่องหยอดพลาสติกนะครับ เป็นเครื่องหยอด DIY นะครับ อันนี้มารับจ้างเขาหยอดนะครับ7 ไร่ 2 งาน กับพันธุ์ข้าวโพดดีคาร์บ 6818 นะครับเดี๋ยวจะตามดูผลงานเรื่อยๆอันนี้เป็นข้าวโพดรุ่น 2 นะครับ ว่าผลผลิตเขาจะดีไหมแต่การงอก โอเคเลยครับ ถูกใจ ปีหน้าผมอาจจะลงพันธุ์นี้ เดี๋ยวรอดูทางเจ้าของไร่เขาก่อนนะครับว่า ถ้าเขาเก็บเกี่ยวแล้วผลผลิตเป็นยังไงบ้าง นี่ลักษณะการขึ้นนะครับ ก็จะมีลูกหญ้าเริ่มขึ้นเลยนะครับ ลูกพุเริ่มขึ้นแล้ว ทางเจ้าของก็ไม่ทราบว่าเจ้าของเขามาฉีดยาอะไรบ้างหรือยัง ตั้งแต่หยอดก็ยังไม่เจอเจ้าของเขาเลยนะครับวันนี้ก็ แอบมาถ่ายของเขาก็ไม่ได้ขออนุญาตเขาหรอก <laughs> แอบมาถ่ายเลย ก็มารีวิวให้กับท่านผู้ชมนะครับที่คอมเมนต์มาบอกว่า รีวิว หลังจากหยอดหน่อย อยากรู้ว่าขึ้นดีไหมอันนี้นะครับก็ประมาณนี้เลย อันนี้เสียดายครับหยอดได้2 วันแล้วฝนตกทับ ถ้าฝนไม่ตกทับผมว่ามันน่าจะขึ้นดีกว่านี้นะครับ เพราะว่าข้อดีของเครื่องหยอดพลาสติกคือมันความลึกมันค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับ เพราะว่าเขามีปาก ที่มีเหมือนกับกันจมอยู่แล้วนะครับ ก็เลยดีเลย ตัวนี้สวยครับผม ข้าวโพดอัตราการขึ้นให้90ขึ้นนะครับ 90-95% เลยครับ เพราะว่าโดนฝนด้วยนะครับ ลักษณะก็ จะเป็นอย่างที่ เห็นนี่เลยครับทั้งแปลงเลยนะครับ สวยงามครับผม ครับก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สำหรับท่านผู้ชม ที่สนใจ เครื่องหยอด ก็สามารถนำไปดัดแปลงไปพัฒนาต่อยอดก็ได้นะครับผม เครื่องหยอดผมนี่ก็ทั้งใช้หยอดของตัวเองด้วยแล้วก็หยอดรับจ้างด้วยตอนนี้ก็ใช้มา ตก เกือบพันไร่แล้วครับ เพราะว่า1ปีหยอด1ปีนี้จะหยอดข้าวโพดถึง2รุ่นนะครับ รวมของเจ้าของด้วย ก็ถือว่าความทนทานก็อยู่ที่การเราดูแลรักษานะครับพลาสติก ถ้าเทียบกับเหล็กแล้วคงจะสู้เหล็กไม่ได้นะครับผม ครับผมก็คลิปนี้ก็คงจะฝากไว้เท่านี้นะครับผมครับสวัสดีครับ